สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง วันนี้ผมจะนำหนังสือหายากเล่มหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เล่มนั้นชื่อว่า The Meta Secret หรือสุดยอด The Secret เขียนโดยเมล กิล เป็นของสำนักพิมพ์ DMG Books นะครับ เอาละครับ มาว่ากันเลย ในปี 1976 เมล กิลที่อายุ 18 ปี กับพรรคพวกกลุ่มเล็กๆ เดินทางท่องเที่ยวบนภูเขาในมาเลเซีย พวกเขาสนุกสนานกันมาก แม้ในป่าจะเริ่มมืดแล้ว แต่ก็ยังตัดสินใจเดินต่อไป เวลาต่อมาสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมลประสบอุบัติเหตุ เขาตกลงไปในโพรงลึก ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง กระดูกแขนซ้ายหักหลายท่อน พวกเขาไม่มีทางเลือกใดๆในการติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือ เมลและเพื่อนๆจึงกัดฟันเดินทางต่อไปอย่างทุลักทุเล กว่าจะพ้นป่าออกมาได้ก็ผ่านไปเป็น10 วัน แขนที่หักเกิดอาการอักเสบอย่างรุนแรง จนแพทย์บอกให้ครอบครัวเตรียมทำใจ มีเพียงหนทางลิบหลี่ที่จะช่วยเขาได้ นั่นคือ การตัดแขนข้างนั้นออกและหวังว่ามันจะช่วยหยุดยั้งความตายที่คลืบคลานเข้ามา แพทย์ยื้อชีวิตของชายหนุ่มไว้ไม่ได้ เวลา 4:15 น.หัวใจของเมลก็หยุดเต้น เมล กิลได้รับการประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว ช่วงเวลาเป็นตายเท่ากันในห้องผ่าตัด โดยที่ไม่มีผู้ใดรับรู้ วิญญาณของเมลได้แยกออกมาจากร่างกาย เขาเฝ้ามองได้ยินทุกคำที่ทีมแพทย์พูด ในการเร่งรีบยื้อชีวิตของตัวเองให้พ้นจากเงื้อมือพญามัจจุราช และเมื่อได้ยินการประกาศว่าตัวเองได้เสียชีวิตลงแล้ว เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสื่อสารให้ทุกคนในห้องได้รับรู้ว่า เขายังอยู่ที่นี่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมลปล่อยตัวเองให้ล่องลอยไปตามอุโมงค์สีขาว สบายใจเป็นอิสระ ผ่อนคลายและปลอดโปร่ง เขาเดินทางไปสู่โลกหลังความตาย พบเจอใครหลายคนที่เป็นมิตร รู้สึกเป็นหนึ่งเดียว อบอุ่น เมลกิลได้กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว แต่ในเวลาไม่นานต่อมามีใครบางคนก็บอกเขาว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของคุณ แม้ไม่มีสัญญาณชีพและประกาศการเสียชีวิตไปแล้ว ทีมแพทย์ก็ตัดสินใจลองกระตุ้นหัวใจดูอีกครั้ง และคราวนี้มันประสบความสำเร็จ หัวใจของเมลกลับมาเต้นดังเดิม เขาเสียชีวิตไปทั้งสิ้น 19 นาที แม้จะเสียชีวิตไปชั่วครู่ แต่สิ่งที่ได้มากลับเป็นภูมิปัญญามหาศาลจากฟากโน้น แลกกับการเสียแขนซ้ายไปหนึ่งข้าง ภายหลังเมลบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆ ต่อไปนี้คือบางส่วนของกฎทั้ง 7 ข้อ ซึ่งเป็นความลับจากองค์ความรู้โบราณ เชื่อมโยงกับจักรวาลที่คุณสามารถนำมาปรับใช้เพื่อให้ชีวิตเป็นไปตามที่ฝันนะครับ กฎข้อที่ 1 กฎแห่งมโนนิยม ทุกสิ่งคือจิต จักรวาลก็คือจิต เมื่อคุณเกิดความเชื่อใดที่มากพอ จิตจะเริ่มกระบวนการสร้างสรรค์ เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นบังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ จักรวาลหรือสรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นการสร้างให้ตัวตนดำรงอยู่ได้ และเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล พวกเราใช้จิตหรือความคิดเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งกับสร้างความจริงขึ้นมา มนุษย์ทุกคนและทุกสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงต่อกันเป็นหนึ่งเดียว จักรวาลจึงดำรงอยู่ในจิตใจเราและสร้างทุกอย่างให้เป็นไปตามสิ่งที่เราเชื่อ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีแก่เราก็ตาม กฎข้อที่ 2 กฎแห่งความสอดคล้องกัน ภายในเป็นอย่างไร ภายนอกก็เป็นอย่างนั้น อารมณ์ความรู้สึกภายในล้วนเป็นสาเหตุสำคัญที่ดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณให้บังเกิดขึ้นอยู่เสมอ เรียกง่ายๆว่าหากคุณทำไม่ดีกับโลก โลกก็จะทำไม่ดีกับคุณ การพร่ำบ่น กลด่า จับผิด เกี่ยวกับผู้คนหรือสรรพสิ่งที่คุณครอบครองอยู่ เป็นวิธีที่ชักนำสิ่งไม่ดีให้บังเกิดเพิ่มเติมในชีวิต วิธีที่ดีกว่าคือฝึกฝนที่จะทำดี ฝึกรับรู้สิ่งต่างๆ มองหาแต่ข้อดีในการใช้ชีวิต เมื่อนั้นสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณได้มากขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 3 ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง ทุกสรรพสิ่งล้วนเคลื่อนไหว ทุกสิ่งล้วนสั่นสะเทือน ความคิดอารมณ์ต่างๆล้วนเป็นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือน มีความถี่แบบจำเพาะ การสั่นสะเทือนทางอารมณ์แต่ละอย่างจะดึงดูดเอาอารมณ์ที่คล้ายกันเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ดีเพื่อสร้างสรรค์หรือทำให้เกิดอารมณ์ไม่ดีเพื่อทำลายล้างได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งกฎแห่งการสั่นสะเทือนเป็นไปตามกฎจักรวาลมิได้เป็นไปตามกฎทางกายภาพ จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาระยะทางหรือแรงโน้มถ่วง พูดง่ายๆก็คือคุณสามารถส่งความปรารถนาดีไปให้คนที่คุณรักได้ทั้งหมดไม่ว่าเขาจะอยู่ในอดีตอนาคตหรือที่อันไกลแสนไกล และการส่งความคิดแย่ๆไปให้กับใครก็ส่งผลได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ 4 เพราะมีความมืดจึงได้รู้คุณค่าของความสว่างเป็นต้น กฎข้อที่ 5 กฎแห่งจังหวะ ทุกสิ่งมีเวลาเป็นของตัวเอง ให้ใช้ความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องปกติ ชีวิตมีขึ้นก็มีลง พักผ่อนบ้างสนุกสนานบ้าง ใช้ชีวิตให้ผ่อนคลาย อย่าต่อต้านแต่ให้เรียนรู้ อีกทั้งอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสิน เลิกกล่าวโทษใคร เลิกกล่าวโทษเหตุการณ์หรืออะไรก็ตาม ปล่อยวางอคติทั้งหลาย ให้เวลาและรักษาระยะห่างจากหลายๆสถานการณ์ต่างๆ การเติบโตต้องอาศัยเวลา การฝึกฝน รวมทั้งการทำงานหนัก ไม่เช่นนั้น แม้จะได้รับสิ่งใดมาอย่างรวดเร็วหรือโชคช่วย คุณก็จะไม่สามารถรักษาสิ่งนั้นเอาไว้ได้อย่างถาวร ข้อที่ 6 กฎแห่งเพศ ทุกสิ่งคือความสมดุล ทุกคนทุกสถานที่และทุกสิ่งล้วนมีลักษณะของทั้งเพศชายและเพศหญิง ทำงานกันอย่างสอดคล้องเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา พลังแห่งเพศชายนั้นอยู่ภายนอกเป็นสิ่งที่ส่งออกไปสู่จักรวาล ขณะที่พลังแห่งเพศหญิงเป็นพลังที่ส่งเข้าภายใน ผู้ที่มุมานะทำงานเป็นบ้าเป็นหลัง มุ่งแต่การแข่งขันเป็นการใช้พลังแห่งเพศชายที่มากเกินไป หรือคนที่คิดถึงแต่ผู้อื่นมากจนยอมไปเสียทุกอย่าง ก็เป็นการใช้พลังเพศหญิงที่ไม่สมดุล จึงเกิดการบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจได้ จงเข้าใจและปรับตัวให้เข้ากับกฎแห่งจักรวาล แล้วทุกสิ่งจะบังเกิดกับคุณเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม แต่ตัวคุณเองก็ต้องอดทนและมองหาความเป็นไปได้ต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่ 7 กฎแห่งเหตุและผล ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ทุกการกระทำจะมีปฏิกิริยาตรงข้ามที่เท่ากันกลับคืนมาหาคุณ ถ้าเรียกตามหลักของศาสนาพุทธก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง กฎนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าถึงแม้ไม่สามารถค้นพบสาเหตุได้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสาเหตุนั้นอยู่ เราเพียงแค่ไม่รู้ว่ามีมันหรือไม่รู้ว่ามันคืออะไรต่างหาก ทุกสิ่งล้วนบังเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง วิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มทำตามกฎนี้คือการหมั่นสังเกตความคิดของคุณไว้ตลอดทั้งวัน แล้วให้ตระหนักว่าความคิดใดจะช่วยพัฒนาชีวิตคุณให้ดีขึ้น หากเกิดความคิดที่ไม่มีสาระก็ค่อยๆปล่อยมันผ่านไปแล้วหวนกลับไปหาความคิดที่สร้างสรรค์ เมื่อค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆก็จะไม่เกิดความเคร่งเครียดนั่นเองครับ เอาละครับท้ายนี้สิ่งที่ผมเล่าผ่านไปเมื่อกี้นะครับถือว่าเล็กน้อยมากๆเนื้อหาในเล่มยังมีอยู่อีกเยอะและในช่วงครึ่งหลังจนถึงบทที่ 6 นะครับก็มีการเน้นกระบวนการต่างๆเพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันอีกด้วย เล่มนี้นะครับยังมีผู้เขียนรับเชิญอีกถึง 12 ท่านอาทิบ๊อบ พรอกเตอร์ แจ็ค แคนฟิลด์ ดร.โจ วิเทลี่ ดร.มาซารุ อิโมโตะหรือทีฮาร์ฟเอเคอร์เป็นต้น เอาละครับหากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือพลังจักรวาลหรืออยากได้รับแนวคิดสายนี้ที่ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมลองไปหามาอ่านดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ